เสร็จแล้วนะครับบ้านเดี่ยว100 ตารางเมตร ที่อำเภอ แก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ เป็นบ้านของคุณกัญญพัฒน์มันทลา บ้านหนองรวก ตำบลนาหนองทุ่ม อำเภอแก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ มุงด้วยหลังคา จากบริษัท ปิงปองวัสดุก่อสร้าง นะครับ ก็ผลปรากฏว่าช่วงนี้เป็นช่วงเมษา สิ่งที่เราต้องการก็คือ เป็นหลังคากันร้อนนะครับ ข้างในเคลือบ ฟองน้ำหนา5 เซนติเมตร ก็ปรากฏว่าก็ไม่ร้อนนะฮะ ถามว่าเย็นไหมหน้านี้มันหน้าร้อน แต่ต่อว่าเย็นมันก็คงจะต้องอาศัยลมพัดเข้ามานี่ก็ เย็นครับ มันไม่ระอุแต่ถ้าเป็นหลังคาทั่วไปเขาจะระอุนะอย่างบ้านน้องสาวนะ ตีฝ้า ร้อนระอุเลยกลางวัน นะครับนี่ห้องครัว มุงแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ถามว่าเย็นไหม เอาว่ามันไม่ร้อนกันแล้วกันครับมันไม่ร้อน มันไม่ร้อนระอุ นะอุณหภูมิตอนนี้ก็40 องศานะครับที่อำเภอ แก้งคร้อจังหวัดชัยภูมิ นะครับเป็นบ้านกระจกนะครับกระจกเนี่ยถ้าไม่เปิด หน้าต่างเลยนี่ก็จะ อบอ้าวแต่ว่าถ้าเปิดกระจกแล้วลมเข้าได้ก็ ไม่ร้อนนะครับ สบายๆ หลังคา กันร้อนจากปิงปองวัสดุก่อสร้างโรงงานอยู่ที่อำเภอสีคิ้วจังหวัดนครราชสีมาครับ นี่เป็นห้องโถง ไม่ต้องตีฝ้า นะครับข้างบนเป็นหลังคาข้างล่างก็เป็นฝ้าในตัวเลยไม่ต้องตีฝ้า นะครับ โอเคนะครับ
สวัสดีครับ อันนี้ก็คือการติดตั้งของขอบรางน้ำนะครับ แล้วก็ในส่วนของที่ยื่นออกมานอกตัวอาคารเนี่ยจะเห็นได้ว่า เราไม่ต้องตีระแนงเพิ่มเนาะ เพราะในตัวของส่วนของฝ้าเนี่ย ไอ้ของหลังคาเราเนี่ยมันเป็นฝ้าในตัวอยู่แล้วนะครับ ฉะนั้นจะเห็นความสวยงามเลยว่า ไม่จำเป็นจะต้องตีระแนงที่ออกมานอกตัวอาคารเนี่ยเพิ่มนะครับเดี๋ยวจะให้ดู ครับ คือฝั่ง นี่นะครับ นี่คือตัวที่นอกออกมานอกอาคารเลยเนาะ สวยงามนะครับ ไม่ต้องทำฝ้าเพิ่มเลยนะครับ นี่ก็เป็นด้านหน้านะครับ นี่เป็นด้านหน้านะครับ ไม่เห็นก็เห็นเหมือนกันว่า ประหยัดค่าใช้จ่ายในส่วนของการทำฝ้าไป การทำระแนงข้างนอกนะครับ ไปเยอะแล้วในส่วนของฝ้าด้วยนะครับ